สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะ FC ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เย็นเย็นสบายแล้ว FC อยู่ไหนก็มาเล่นน้ำฝนเด้อ มาเล่นน้ำฝนได้นะ ฝนตกแล้ว สวัสดีทุกคนค่ะ นี่ฝนออกจริง โอ้ย เป็นตามีแฮงย้อนอยู่ตัวเนี่ย ฝนตกล่ะ FC ฝนตกล่ะมีแฮงย้อนอยู่ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เย็นเข้ามาน้อยๆ อยู่จ้า เย็นนิดนึง อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ฝนตกแล้วมีแฮงเจ้าเจ้า เขาว่า ฝากไปดูคลิปลูกสาวด้วยเด้อ ปล่อยไปแล้ว ไปฟังเสียงตามสายนะคะ ไปฟังเอาว่าเขาพูดว่ายังไงนะคะ อธิบายไม่ถูกนะ เพราะว่าต้องฟังเองนะคะ ต้องเข้าไปฟัง ไปฟังเขาพูดนะคะ ไปฟังลูกสาวคุยนะคะ ฝากไปดูคลิปลูกสาวด้วยนะคะ ไปดันดันให้ได้สัก 10,000 หน่อย ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปดันคลิปลูกสาวหน่อยเด้อ โจรเข้าห้องเขา ขโมยเข้าห้องเอาทองไปหมดน่ะ ไปฟังเสียงเขาพูดหน่อยเด้อ เมื่อวานนี้ยายพูดอยู่คนเดียวไม่มีเสียงเขา วันนี้มีเสียงเขาแต่ไม่มีตัว เขาไม่ได้อาบน้ำก็เลยไม่ให้เห็นหน้า ก็ดูรูปภาพก็ฟังเสียงเขาไปแล้วกัน ก็ฟังแต่เสียงเขานั่นแหละ แต่เมื่อวานไม่มีเสียงเขา คนดู 1,700 แล้ว วันนี้มีเสียงเขา คนขอให้ทะลุหมื่นนะ ขอให้ FC ดูถึงหมื่นเด้อ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกเย็นแล้วนะคะ นี่ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ บ่กล้าไปข้างนอกเลย ฟ้ามันฮ้อง ฟ้ามันฮ้องแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ฝนตกแล้วจ้า มีแฮงบ่ ฝนตกแป๊บเดียวหายไปแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ฝุ่น มีแต่ดินบัดนี้ ตกแป๊บเดียวหายออดหลอด อันนี้ก็ไม่มีอะไรค้ำ มันก็ร่วงลงมา โอ้ย ยายก็จักสิเฮ็ดจั่งใดดอก สิเอาหยังมามัดมันไว้ ตกน้อยเดียวหายไปออดหลอด บ่พอเย็นหย่อนพี่น้องเอ้ย หลังคาไม่พอหล่อน ฝนตกให้นิดนึง ไปออดหลอด ตกให้แต่อะไรนะ ให้ เขาเรียกอะไรนะ ตกกระทะกระเทินบ่ ตกบ่พอสิเปียกหย่อนค่ะว่ะ รั้วก็รกแล้วนี่ เขายังไม่มาตัดให้ยายเลย บอกเขาหลายวันแล้วนี่ ทีละ 100 200 ตัดบ่พอสิสะอาดหย่อน เด็กๆ พากันไปไหนนี่ จะพากันไปไหนแต้ม ฮะ ที่ไหน ที่ไหนลูก น้องโปรแกรมตื่นนอนหรือยัง ฝนตกแล้วไคแน่เนาะ โอ้ย ยายไม่ได้เอาใบ โอ้ ใบอันนี้โตแล้ว FC ใบมะกรูดยายโตแล้ว ยายจะเก็บทอดกินก่อนเย็นนี้ จะทอดใบมะกรูดกินก่อน โอ้ น้ำเปียกรองเท้า โอ้ เก็บใบมะกรูดเด้อพี่น้อง ทอด โอ้ วันนี้วันใบใหญ่ มันเริ่มแก่แล้วบ่ เออ ฝนตกใส่มันแก่แล้ว FC นี่มันโตแล้ว เดี๋ยวยายจะทอดกินวันนี้แหละ ป๊าด นี่ งามๆ เลย นี่ ฝนตกใส่แล้วมันใบใหญ่ เพราะว่าใบเล็กๆ ยายเก็บไปหมดแล้ว มันออกใหม่ อุ้ย มีไข่มดแดงด้วยบ่ มีมดแดง ตรงนั้นเห็ดมันออกตรงนี้ เห็ดจะออกอีกไหมเนาะ เออ ยายจะทอดใบมะกรูดกิน FC ทอดแล้วกินแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย กินอร่อยมันหอม ใบมันใหญ่ด้วยเที่ยวนี้ เที่ยวที่แล้วใบมันไม่ใหญ่เนาะ นี่ พูดแล้วก็เก็บเลย เก็บไปทอดก่อนเด้อ ใบมันใหญ่น่ากินด้วย โอ้ เอาไปล้างไว้มันจะได้ อุ้ย มดแดงแตกฮัง มดแดงแตกฮังพี่น้อง เก็บใบมะกรูดไปทอด อ่อนๆ นี่ โอ้ ทอดแล้วอร่อยนะ FC โอ้ย มดแดงกัด มันกระเด็นมาใส่ มดแดงมันกระเด็นมาใส่ยาย โอ้ย มดแดงกระเด็นมาตัวหนึ่ง ดึงไง ดึงแล้วมันกระเด็นมา มดแดงมันกระเด็นมาหายาย เอฟซีเอ้ย มันก็สิว่าไปแหย่งฮังมันเนาะ ยายไม่ได้ดูไม่กี่วันเอง โอ้ ใบใหญ่แล้วก็ทอดแล้วต้องกินให้หมดนะ ถ้าเอาไว้มันจะไม่กรอบ เราทอดแค่ไหนก็กินให้หมดแค่นั้น อ่อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย เออ ดีนะเดินออกมาดู ใบใหญ่มาก ตอนนั้นใบมันเล็กๆ ที่ยายทอดเที่ยวก่อนนะใบมันเล็กมาก อันนี้ใบใหญ่ โตไว พอแล้ว ทอดครั้งหนึ่งก็กินให้หมดเลย ถ้ากินไม่หมดมันไม่กรอบ มันไม่อร่อย ดีทุกคนจ้า ฝนตก ฝนตกพอกระทะกระเทินพี่น้อง จะทอดใบมะกรูดให้กิน มดแดงกัดยาย เดี๋ยวยายจะไปตลาดไปซื้อน้ำก่อน อุ้ย ลูกหมาน่าฮัก น่าฮัก เอฟซี เดี๋ยวยายจะพาไปดูลูกหมา เอิ้นมันมานี่น้อยเราลูก พี่ขาว เอานมให้ลูกกินนั่นนะ ฮะ นู่นมาแล้วนี่ นู่น น้องโปรแกรมเล่นทุกวันเลยนี่ มีแต่ตัวน่ารัก เอฟซี ขี้ควายก็เยอะเยอะหนึ่ง โอ้ย น่ารักนะนี่ ใครจะเอาไปเลี้ยงมั่ง ใครอยากได้มั่ง เอฟซี ใครอยากได้ เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวจะโดน มา โอ้ ลูกเขาน่ารักทุกตัวเลย แต่ยายเป็นคนไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ บอกตรงๆ เลย <laughs> โอ้ย น่าฮักแท้ น่ารักมาก สามตัวนะคะ ลาย นู่น อีกตัวหนึ่ง น้องโปรแกรมเล่นทุกวันเลย มา นู่นแม่อยู่นี่ ไม่มีอะไรให้กินหรอก มาดูน้องหมา เอฟซีเอ้ย น่ารักทุกตัวเลย เปียกฝนที่นอ โอ้ กินนมกันแล้วเนี่ย น้องโปรแกรมก็เล่นเขาทุกวัน น้องหมากำลังกินนม อันนั้นเขาขายอะไรนั่น ก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรนั่น นู่น
หลากหลาย
นั่นน่ะ เขากำลังขี่รถมาน่ะ
บ่ฮู้คือกัน
จะพากันมายืนตากฝนทำไมนี่ ฝนมันยังตกอยู่นี่ ฝนมันยังลงเม็ดอยู่ มายืนตากฝนให้หยังลูก เข้าไปเข้าในเฮือน เออ ฝนลงเม็ดปอแปะปอแปะ พากันมายืนตากฝน